One, two, one, two, three, yeah!
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมไกรภพจะมาพูดเรื่องภาพแผ่นอลูมิเนียมที่ติดกับยานอวกาศของ Akatsuki กันนะครับ ซึ่งเป็นภาพของมิคุนั่นเอง ในที่นี้ เราจึงมาเล่าให้ฟัง ความเป็นมาที่ได้นำรูปไปติด บนยานอวกาศ ลำนี้กันนะครับ ยานอวกาศลำนี้ครับเป็นยานที่ทางจาซ่า ซึ่งเป็นของ องค์กรของประเทศญี่ปุ่นนะ เป็นยานอวกาศที่ได้ส่งไปสำรวจดาวศุกร์ซึ่งเป็นยานลำแรกที่ได้ออกไปสู่ อวกาศของญี่ปุ่นนะและเป็นครั้งแรกของเอเชียด้วย ซึ่ง องค์กรสำรวจการบินอวกาศญี่ปุ่นหรือจาซ่ามีไอเดียที่จะอยากให้กลุ่มบุคคลที่สมาชิกมากกว่า100คนขึ้นไปได้ส่งภาพวาดของกลุ่มตัวเองขึ้นไปกับยานด้วย และเรื่องนี้ก็ได้ไปถึงแฟนของหนูมิคุ คนหนึ่งที่ชื่อว่าแอส โชเดนซิ ผู้ที่ครั้งหนึ่งได้เคยอยากส่งหนูมิคุไปนอกโลกกับจรวดและได้เข้าร่วมอีเวนต์ XPRS ที่ทะเลทรายอาริโซนาเมื่อเดือนกันยายนปี 2552 นะครับ ปลายปีพ.ศ. 2552 กลุ่มแฟนมิคุมีการเรียกร้องไปยังโครงการสำรวจดาวศุกร์ของญี่ปุ่นที่ชื่อว่า Akatsuki ให้ติดตั้งแผ่นอลูมิเนียมรูปมิคุ เมื่อเห็นดังนั้นศาสตราจารย์เซอิอิชิ ซากาโมโตะผู้ดูแลด้าน สื่อสารมวลชนจึงได้ยื่นข้อเสนอว่าหากแอส โชเดนซิ สามารถรวบรวมรายชื่อที่เห็นด้วยมาได้ 10,000 คนเขาก็จะอนุญาตให้รูปมิคุได้อยู่ในหนึ่งจากร้อยของแผ่นอลูมิเนียมขนาด 8x12 เซนติเมตรที่ถูกส่งขึ้นไปกับยาน Akatsuki ที่ว่านี้ด้วย และนั่นก็เป็นที่มาของโครงการ Send Miku to Venus ซึ่งเป็นการล่ารายชื่อของผู้ที่อยากให้มิคุ ได้ขึ้นไปกับยานลำนี้จากทั่วโลก เป้าหมายคือ 10,000 คนเริ่มจากประมาณวันที่ 15 ธันวาคม ปี 2009 โดยมีกำหนดเส้นตายคือวันที่ 25 ธันวาคม ปี 2009 ตอนหลังเลื่อนมาเป็นวันที่ 5 มกราคม ปี 2010 แต่รายชื่อก็ได้ทะลุเป้า 10,000 คนไปในที่สุด เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม ทำให้หนูมิคุได้ออกไปนอกโลกรวมถึงแฟนๆต่างก็สมหวังทั้งนี้รายชื่อดังกล่าวก็ปิดลงด้วยจำนวนคนที่มาลงชื่อกว่า 14,000 คนเลยทีเดียว และนี่ก็คือโฉมหน้าของแผ่นอลูมิเนียมที่ได้ขึ้นไปกับยาน Akatsuki ซึ่งทางจาซ่าก็ได้ยอมส่งขึ้นไปด้วยกัน 3 ภาพ ได้ซึ่งได้มาจากการประกวดในเว็บไซต์เปียโปรของคริปตันนั่นเอง อ่านยากหน่อยภาษาอังกฤษ ยานอวกาศที่ชื่อว่า Akatsuki นั้น ได้ปล่อยไปสู่อวกาศเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม ปี 2010 เวลา 6:58 น.ตามเวลาประเทศญี่ปุ่น หรือถ้านับตามพุทธศักราชแล้วก็คือปีพ.ศ. 2553 ในวันที่ 8 ธันวาคมของปีนั้นเอง ยานอวกาศของ Akatsuki ไม่สามารถเข้าสู่วงโคจรของดาวศุกร์ได้ และถูกแรงดึงดูดของดวงอาทิตย์ดึงไว้ โชคร้ายที่ยานไม่สามารถบรรลุเข้าสู่วงจรได้ แต่ก็พบว่ายานยังทำงานอยู่ และเราอาจจะลองใหม่อีกครั้งเมื่อยานผ่านดาวศุกร์ในอีก 6 ปีข้างหน้า ฮิโตชิ โซอิโนะ จาก จาซ่าให้ความเห็น ยานอวกาศลำนี้ทางญี่ปุ่นได้ลงงบประมาณไว้ถึง 9,000 ล้านบาท เพื่อให้ยานไปโคจรดาวศุกร์ที่มีระยะห่างจากผิวดาว 300 ถึง 80,000 กิโลเมตร ให้สามารถเก็บข้อมูลสภาพอากาศบนดาวศุกร์ได้ แต่ความล้มเหลวครั้งนี้ได้สร้างความผิดหวังให้กับนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก ซึ่งคาดหวังว่าการศึกษาสภาพอากาศบนดาวศุกร์ จะเป็นบทเรียนช่วยให้เข้าใจการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ภาวะโลกร้อนของเราได้ นับจากวันที่ภารกิจล้มเหลวจนมาถึงเช้าวันที่ 7 ธันวาคม ปี 2518 เวลา 8:51 น.ตามเวลาประเทศญี่ปุ่น ยาน Akatsuki ก็ สามารถที่จะใช้งานได้ และก็ดำเนินภารกิจเป็นครั้งที่ 2 หลังจากที่รอระยะเวลานานถึง 5 ปี 6 เดือน 17 วันกับอีก 1 ชั่วโมง 53 นาที นับเป็นความสำเร็จก้าวแรกของประเทศญี่ปุ่นที่ได้ส่งยานอวกาศสู่นอกโลกได้สำเร็จ จึงเป็นที่น่ายินดีสำหรับ เราชาวเอเชีย และเป็นที่น่ายินดีของกลุ่มสาวกมิคุด้วย ดังนั้นผมจึงได้ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของแฟนคลับ และผู้ที่สนใจ ในยาน Akatsuki นี้ ผมจึงขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ลืมไปครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ซึ่งเป็นลิงก์ที่มาเนื้อความที่ผมได้พูดไว้ในคลิปนี้นะครับ